5 4 3 2แล้วสวัสดีพร้อมกันนะ หนึ่งอย่าคำอย่าคำ หนึ่งอย่าคำ หนึ่ง สองห้า
ได้ น้ำจะช้าเลย
ห้า สี่สาม
มา
สองสวัสดีครับ พวกเรานะครับแก๊งฮาโรโบนิโกเองนะครับเนื่องจากในวันนี้นะครับ มีเศษของดาวหางฮันเล่ตกนะครับพวกเราแก๊งฮาโรโบ อยากมีเพลงมอบให้พวกคุณทุกคนในวันนี้นะครับ ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังครับ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเธอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ
ปฏิทินจากนี้ไม่ไว้เพื่อนับวัน นาฬิกาไม่ไว้เพื่อคอยนับนาที ของชีวิตที่นับต่อจากนี้ที่ได้มีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่
และรักข้างใจอีกหมื่นวัน
จุมพิเธอสักล้านครั้ง
อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
นี่คือบทเพลงที่แก๊งฮาโรโบนิโกเองจะมอบให้สำหรับงาน ที่มีเศษดาวหางฮันเล่ตกในวันนี้นะครับ ท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอทันก็ถือว่าเป็นโชคแก่ท่านนะครับ
วันนี้ดาวหางอันเล่ตกแล้วครับ
ใช่ครับเป็นเศษของดาวหางฮันเล่ครับคุณ
ดาวหางอันเล่มันคือดาวหางอะไรนะครับ
ดาวหางฮันเล่เป็นเพื่อนกับ <laughs> เป็นเพื่อนกับดาวหาง ฮัลโหลโบนิโกเองไงครับ
โอ้
มีฮันเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ๋อตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันซึ่งเรากำลังมาอวยพรมีชัยไปกับ ดาวหางฮันเล่ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดาวหางฮัลโหลโบนิโกเอง
อันนั้นเขามาทุก75 ปีอันนี้ ไม่มาเลย
ไม่มาเลยนานๆมาทีนะครับท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอก็ดีใจกับท่านด้วยอ่ะ เมื่อกี้ถือว่าเราถือว่าอวยพรไปแล้วต่อไปนี้จะเป็นเพลงของพวกเราเองนะครับ
เป็นเพลงอวยพวกเรา
อวยพวกเราเองก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับพวกเราจบเพลงนี้แล้วพวกเราจะตัดไลฟ์เสียทันทีนะครับผม เพลงต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่าน เชิญรับชมและรับฟัง เพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเรานั้น เชื่อว่ามันคือเพลงที่ ลึกซึ้งกินใจสำหรับพวกคุณทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
วาสนา
ผู้ใด หนอ ได้ขอได้ดูแลเธอมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปมาส่งมาอยู่บอกฝันดีก็นอนที่เธอมั่นใจได้เลย
วาสนา
ผู้ใด หนอได้รักได้ดูแลเธอมันเป็นใคร
หนอ ใช่
รู้ว่าเธอมาได้บอกฝันดีกับเธอ
กูมองคน วาสนา
ผู้ใดหนอ ได้ดูแลเธอ
มันไม่เท่อย่างเงี้ย
เอาใหม่
เอาใหม่ใส่ไหม
reset reset เปิดคอร์ด reset เปิดคอร์ด
เดี๋ยวเปิดเนื้อก่อนลืมเนื้อ
จอมันดับ
เอาเป็นว่าสิ่งเราเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น
โอเค
เหมือนถ่ายรายการ5 4 3 2
ต้องเอาใหม่นะบทต้องแบบ
ว่าไม่5 4 3 2เนื่องจากเพลงดาวหางฮันเล่เพื่อนของเราจบไปแล้ว เราจะเปิดเพลงดาวหางฮัลโหลโบนี่โกเองให้ทุกคนได้ฟัง นี่คือเพลงที่พวกเราแต่งกันมาเองแล้วก็รู้สึกว่ามันกินใจสำหรับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ เชิญรับฟังครับ
เล่นผิดหมดเลย เล่นผิด
เอาไป3 2ไม่ใช่รายการ5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับฟังครับ
รับชมหายไปไหนอะ
5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังครับ
เอาจริงปะกูเนี่ยไม่น่าใส่แว่นดำเลย มันมองเห็นไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ต้องทำไม่ได้เทคสุดท้ายละเร็วก่อนที่ฝนจะตก
5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังไอ เอาไป5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
วาส
นาผู้ใด หนอ ได้รู้ได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปให้เธอได้บอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด หนอ ดูหนังในนั้น
กันแล้วมันเป็นใคร หนอ
เธอคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอ บอกฝันดีกับเธอ
เอาใหม่ขึ้นไป
วาสนาผู้ใด
ยัง
ก็วาสนาผู้ใด
วาสนา
เนาะที่รักได้ดูแลเธอรู้มันเป็นใคร เนาะ
ถ่ายรูปให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูหนังในหนังก็ไม่มีกูคนเดียวแล้วตรงเนี้ย
ใคร เนา
เนา
มึง
ะ
ะ
อ่านเนื้อดิเนี่ย เอาใหม่
ไอ้รู้
5 4 3 2 1
ก็วาสนาผู้ใด เนาะที่รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ
ใจรู้ไหม
ได้บอกฝันดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอ
ชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
ก็วาสนา
ผู้ใด
มันมีเพลงจบมันมีท่อนจบไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
กันแล้วมันเป็นใคร
มันไม่จบเลย
เนาะเธอคิดได้ยังไง รู้สักที
ว่าเธอไม่มีเธอบอกทีว่าเธอยังไม่มีใคร
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอ
แล้วมันเป็นใคร เนาะ
ถ่ายรูปให้เธอไปบอกว่าเธอบอกดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูนะ
แล้ว
มันเป็นใคร เนาะเธอคิด
ก็ช่วยบอก
เธอไม่
ว่าเธอไม่มี
เธอไปเธอในตอนเช้า
ยังโสดอยู่ใช่ไหมเธอ และนี่นะครับ คือบทเพลงของแก๊งดาวหางฮัลโหลโบนิโกเอง ก็ไม่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบ จะติหรือไม่ติ ขอบอกไว้ตรงนี้ พวกเราไม่สน
พวกเราไม่สน
เพราะพวกเรา ฮัลโหลโบ นิโกเอง วงเล็บเปิด
Star is Born
วงเล็บปิด แล้วเจอพวกเรากันใหม่ ไม่รู้ว่าในโอกาสไหน อาจจะเป็นดาวหางฮัลเล่โคจรมาเจอพวกคุณอีกครั้ง เหมือนแก๊งฮัลโหลโบดาวหาง ไม่ใช่
ดาวหาง
เหมือนแก๊งดาวหางฮัลโหลโบที่จะมาโคจรเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ ดาวหางโฟร์ดาวหางสตางค์มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
โอเค เราจะทำท่าถ่ายรูปเพราะทุกคนแคปภาพพวกเราไปนะครับสำหรับแก๊งฮัลโหลโบ1 2 3โพสพร้อมกันนะครับ1 2 3 สำหรับวันนี้ คงสิ้นสุด
เทไว้เทไว้
กดไว้กดไว้กดไว้ กด สำหรับวันนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์พวกเรามาถึงจนถึงวันนี้นะครับ ยังไงก็